ปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันยังไม่มีผู้ป่วยเชื้อไวรัสอีโบลาในไทย ขณะเดียวกันเรียกบุคลากรแพทย์และสาธารณสุขประชุมเตรียมพร้อมรับมือผู้ป่วยเชื้อไวรัสอีโบลา กระทรวงสาธารณสุขจัดประชุมเตรียมความพร้อมบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั่วประเทศกว่า ห้าร้อยห้าสิบ คน กรณีพบผู้ต้องสงสัยป่วยติดเชื้อไวรัสอีโบลา เพื่อให้สามารถวินิจฉัยดูแลรักษาอย่างถูกต้องรวดเร็วและมีมาตรฐานรวมถึงแนวทางป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาล นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าเชื้อไวรัสอีโบลาเป็นโรคติดเชื้อจากไวรัสเฉียบพลันรุนแรง มีอัตราป่วยตายสูงคือร้อยละห้าสิบถึงเก้าสิบ อัตราการแพร่ระบาดสูง และสามารถติดต่อได้จากการสัมผัสเลือด อุจจาระ สารคัดหลั่ง หรือสัมผัสศพผู้ป่วย แต่สำหรับประเทศไทยที่ผ่านมายังไม่มีรายงานผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว แต่ควรมีการเตรียมความพร้อม เบื้องต้นได้มอบหมายให้กรมการแพทย์จัดทำแนวทางเวชปฏิบัติการวินิจฉัย ดูแลรักษาและการควบคุมป้องกันการติดเชื้อ ถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีด้านการรักษาพยาบาลผู้ป่วย ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข พร้อมจัดเตรียมโรงพยาบาลรองรับ กรณีหากพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสอีโบลา
ก็ทีมกำลังต้องดูต่อนะครับ นะทีมที่มีอาจารย์ประเสริฐเป็นประธานกับท่านสุภมิตรแล้วก็ทางแพทย์ผู้รักษานะครับก็คง ได้ประเมินผู้ป่วย นะครับแล้วก็ พิจารณาต่อไปเบื้องต้นน่าจะไม่มีไม่มีอะไรนะครับแต่ก็คงต้องให้ทางคณะเขาได้พูดพูดจาด้วยอย่างเป็นทางการนะครับ
และจากรายงานขององค์การอนามัยโลกล่าสุดพบผู้ป่วยโรคอีโบลาในประเทศกินี ไลบีเรีย เซราลีโอน และเมืองลากอส ประเทศไนจีเรียรวม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย เสียชีวิต หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย สำหรับประเทศไทยจากการคัดกรองที่สนามบินนานาชาติทั้ง ห้า แห่ง ตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบหก สิงหาคม มีผู้โดยสารเดินทางมาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาดทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด รายเป็นผู้เดินทางที่อยู่ในข่ายเฝ้าระวัง ยี่สิบเอ็ด วัน จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า ราย